นิทานชาดกก่อนนอนเรื่อง กตัญญูพิสูจน์คน คิชชาดก ทุกนิบาต พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพญาแร้ง เราอาจได้ยินคำว่า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลากตัญญูพิสูจน์คนอยู่บ่อยๆ แต่เราได้เริ่มลงมือกตัญญูต่อบุคคลที่ให้ความช่วยเหลือเราหรือยัง ถ้ายังก็เป็นเรื่องที่น่าอายแร้งในนิทานชาดกเรื่องนี้ ที่ได้รับการช่วยเหลือจากเศรษฐีปุ๊บ ก็ตอบแทนปั๊บทันที แต่อย่าได้นำวิธีการตอบแทนแบบแร้งไปใช้เป็นอันขาด จะเป็นอันตรายแก่ตนเอง นิทานชาดกเรื่องนี้มาใน กุญชาดกดังนี้ ในกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพญาแร้ง มีแร้งฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ที่เขาคิชกูฏ ครั้นอยู่มาคราวหนึ่ง ได้ปรากฏฝนลมหาใหญ่ขึ้นที่ภูเขานั้น พวกแร้งทั้งหลายทนหนาวอยู่ไม่ได้ จึงพากันบินไปยังเมืองพาราณสี อาศัยอยู่ที่กำแพงเมืองและประตูเมือง ในกาลครั้งนั้น เศรษฐีในเมืองพาราณสีคนหนึ่ง เกิดความรักความเอ็นดูแร้งเหล่านั้น จึงสั่งบ่าวไพร่ว่า พวกเจ้าจงไปก่อกองไฟใหญ่ขึ้นในที่แห่งหนึ่ง เพื่อให้แร้งเหล่านั้นได้ผิง เพื่อคลายความหนาว และคอยดูแลอย่าให้ใครทำอันตรายแก่แร้งเหล่านั้น พวกบ่าวไพร่ได้ไปก่อกองไฟให้แร้งทั้งหลาย ได้ผิงเพื่อบรรเทาความหนาวตามคำสั่งของเศรษฐี เมื่อฝนลมสงบดีแล้ว แร้งเหล่านั้นก็พากันกลับไปยังเขาคิชกูฏแล้วปรึกษากันว่า ท่านทั้งหลาย ปลายฝนต้นหนาวที่ผ่านมา ถ้าไม่ได้เศรษฐีสั่งบ่าวไพร่ให้ก่อกองไฟให้เรา และป้องกันเราไม่ให้ถูกทำร้ายจากผู้คน ป่านนี้พวกเราคงหนาวตายและกลายเป็นวิญญาณแร้งไปแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนจะต้องตอบแทนบุญคุณของเศรษฐี ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พวกแร้งต่างหาวิธีตอบแทนบุญคุณของเศรษฐี สำหรับวิธีการตอบแทนนั้น คนอย่างเราๆก็ไม่น่าเอาเยี่ยงอย่าง พวกท่านทั้งหลาย เห็นบ้านไหนเขาตากผ้าไว้ ก็ช่วยกันคาบมาให้ท่านเศรษฐีนะ พวกแร้งคิดว่า วิธีคาบผ้าที่คนเขาตากทิ้งไว้มาให้เศรษฐี เป็นวิธีการตอบแทนบุญคุณที่ดีที่สุดเท่าที่แร้งตัวน้อยๆจะทำได้ แต่มันหารู้ไม่ว่าการลักทรัพย์มันผิดกฎหมาย ฝ่ายเศรษฐีเมื่อเห็นแร้งคาบผ้ามาทิ้งไว้ที่บ้านของตน ก็กล่าวกับบ่าวไพร่ว่า พวกเจ้า จงเก็บผ้าที่พวกแร้งคาบมาทิ้งไว้ อย่าให้ปะปนกับผ้าของเรา เราจะต้องหาวิธีนำส่งเจ้าของผ้าในเร็ววันนี้ ข่าวเรื่องฝูงแร้งลักขโมยผ้า ดังกระฉ่อนไปทั่วกรุงพาราณสี เพราะแทบทุกบ้านถูกลักเหมือนกันหมด เมื่อพวกเขาเดือดร้อนจึงพากันไปเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดิน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้พวกข้าพระองค์เกิดความเดือดร้อนเป็นอันมาก เพราะตากผ้าทิ้งไว้นอกบ้านไม่ได้ มีอันต้องถูกฝูงแร้งลักขโมยไปหมดพระเจ้าข้า เมื่อพระราชาได้รับการร้องทุกข์จึงมีรับสั่งว่า พวกเจ้าคนใดคนหนึ่ง ไปจับแร้งมาให้ข้าตัวหนึ่ง ข้าจะสอบสวนมันเอง ชาวบ้านคนหนึ่งจึงรับอาสาไปจับแร้งด้วยการดักบ่วง และมีแร้งโชคร้ายตัวหนึ่งติดบ่วงนั้น และถูกนำเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดิน ฝ่ายเศรษฐีเมื่อแร้งถูกจับมาก็มาเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินด้วย พระองค์ทรงสอบถามแร้งว่า แร้ง เพราะเหตุใดพวกเจ้าจึงลักขโมยผ้าผ่อนของชาวบ้าน เจ้ารู้หรือไม่ว่ามันผิดกฎหมาย และชาวบ้านเขาเดือดร้อน แร้งจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สาเหตุที่พวกเราลักขโมยผ้า เพราะต้องการตอบแทนบุญคุณของเศรษฐี ที่ได้ช่วยชีวิตแร้งทั้งหลาย ให้รอดพ้นจากความหนาว เมื่อปลายฝนต้นหนาวที่ผ่านมาพระเจ้าข้า เศรษฐีกลัวแร้งจะถูกสั่งฆ่า จึงได้กราบทูลพระราชาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์จงทรงปล่อยแร้งตัวนี้ และแร้งตัวอื่นๆไป หม่อมฉันจะคืนผ้าทั้งหมดให้ชาวเมืองเอง พระเจ้าข้า เมื่อพระราชาได้รับฟังคำกราบบังคมทูลของเศรษฐี จึงมีรับสั่งให้เศรษฐีคืนผ้าให้ชาวเมือง และทรงปล่อยแร้งที่มีความกตัญญูไป นิทานเรื่องนี้ให้คติและข้อคิดว่า บุคคลเมื่อระลึกถึงบุญคุณที่คนอื่นทำไว้แก่ตน ควรรีบหาหนทางตอบแทน จะตอบแทนด้วยวัตถุสิ่งของหรือด้วยการเชื่อฟังคำอบรมสั่งสอน ถือเป็นการตอบแทนบุญคุณทั้งสิ้น แต่ไม่ควรตอบแทนแบบที่แร้งทำในนิทานชาดกเรื่องนี้ เพราะการลักขโมยสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้ นอกจากจะผิดศีลแล้วยังผิดกฎหมายอีกด้วย